สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Roblox Studio กันอีกเช่นเคยนะครับนะวันนี้เราไม่ได้มาดูรถไฟแล้วเราเปลี่ยนแล้วไม่ทำรถไฟแล้วเหรอไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ทำรถไฟนะแต่แค่ผมอยากทำอย่างอื่นบ้างนะที่ไม่ใช่รถไฟนะ <laughs> ซึ่งนั่นก็คือเรือนั่นเองในวันนี้นะครับนะเราจะมารีวิวแมปเรือกันนะครับก็จะมีเรือแล้วก็ตอนนี้มันยังไม่มีเกาะไม่มีอะไรนะแต่ว่าจะมีทะเลที่กว้างกว้างแบบกว้างมากๆนะครับมันกว้างกว่าเกมรถไฟอีกนะครับนะแบบนี้นะแต่ว่าก็นั่นแหละมีแต่น้ำทะเลแต่เดี๋ยวอนาคตก็จะมีเกาะเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามารีวิวระบบเรือกันซึ่งก็จะเป็นเรือลำนี้จะเป็นเรือต้นแบบนะที่จะทำระบบเอาไว้สำหรับในการเล่นในอนาคตนะซึ่งมันยังเป็น free model อยู่แต่โดยรวมแล้วระบบถือว่าโอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะนำมาดัดแปลงแล้วก็ทำเป็นระบบของผมเองนะ แต่ว่าเรือลำนี้เป็นโมเดลเรือที่ผมสร้างขึ้นเองนะครับแต่ว่าระบบจะเป็นของคนอื่นอยู่นะ เดี๋ยวก็จะมาพารีวิวกันนะครับโดยเรือลำนี้มันเป็นเรือสำหรับขนสินค้าทั่วๆไปนะครับนะที่มันเขียนมาไว้นะซึ่งมันสามารถเอาสินค้ามาใส่ในนี้ได้แล้วก็น่าจะเอารถยนต์ขึ้นมาวางไว้ได้1คันนะครับนะ นะในแบบแปลนมันมีรถยนต์ขึ้นมาวางบนนี้1คันได้นะครับรถกระบะนะซึ่งตัวเรือลำนี้มันก็มีแค่ cab หนึ่งนะครับมี cab ตรงนี้และตรงนี้มันจะเป็นห้องน้ำนะครับ นะเป็นห้องน้ำเล็กๆ2ห้องอยู่ตรงนี้นะ แล้วตรงนี้สามารถขึ้นไป service ได้ นะครับแต่ว่า ผมไม่ได้ใส่อะไรไว้นะข้างบนถ้าในชีวิตจริงมันเหมือนจะมีกล่องอะไรสักอย่างอยู่นะครับแล้วก็น่าจะเป็นแท้งน้ำ นะ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่เอาไว้ นะครับแต่ว่าเรามาดูข้างในดีกว่าข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับข้างในมีพังงาเรือนะครับ เข้าไปยืนเลยซึ่งจริงๆก็คือนั่งขับนั่นแหละนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นระบบเรือนะครับแล้วผมก็นำมาดัดแปลงหลายอย่างเลยนะครับอย่างแรกคือจะมีเปอร์เซ็นต์ damage นะครับซึ่งเดิมๆเนี่ยมันไม่มี damage อะไรก็คือเรือเราสามารถจมได้ถ้าหากเราขับไปชนนะครับชนหินชนอะไรตรงนั้นนะที่ผมทำไว้ซึ่งเดี๋ยวจะชนให้ดูกันวันนี้นะโดยก่อนที่เราจะขับเราก็ต้องสตาร์ทเรือลำนี้นะครับนะกด T สตาร์ทนะปึ๊บ ติดละติดเครื่องก็จะมีเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ถอยหลังได้แล้วก็อันนี้เป็นระบบที่ผมทำขึ้นมาเองอย่างตัวเนี้ยนะครับใบพัดเรือหมุนได้เนี่ยอันนี้ก็ทำเองนะ เห็นไหม หมุนกลับทิศหมุนกลับทางได้นะครับ แล้วก็พังงาไม่ใช่พังงาสิต้องเรียกว่าหางเสือเรือนะครับหางเสือเรือเนี่ยก็หมุนได้นะเนี่ยเลี้ยวไปทางซ้ายเลี้ยวไปทางขวา นะครับเห็นไหม ปึ๊บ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 นั่นเองนะแล้วก็จุดเด่นของเรือลำนี้มันคือประตูข้างหน้าเนาะเราสามารถกดเปิดได้นะครับ นะ เดี๋ยวผมหาปุ่มแป๊บปึ๊บ นี่นะครับเปิดมาแล้วกด F เปิด นะกางออกมาเนาะ เห็นไหมอย่างกับเรือยกพลขึ้นบกเลยนะครับ แต่ว่ามันคือเรือลำเลียงแหละลำเล็กๆนะครับ นะต่อไประบบเรือจมนะครับเดี๋ยวมาชนให้ดูกันนะนี่เราจะต้องชนหินนี้ก่อนอันนี้ก็ชนได้โอ้เห็นไหม damage 41% ละซึ่งมันมีเสียงด้วยนะเสียงเรือชนแต่ว่าเหมือนมันเบาเดี๋ยวค่อยไปเร่งนะครับ เดี๋ยวชนหินก้อนนั้นเลยนะครับพุ่งด้วยความเร็วสูงสุด ตูมนะครับ ยังไม่จมอีก 92% จบแล้วเสียเวลาเลี้ยวเรือกลับ <laughs> นะถ้าเกิด 92% นี่คือน้ำท่วมแล้วนะอีนี้ก็จมแล้วนะครับ คือมันควรจะจมแล้วล่ะถ้าในชีวิตจริงคือน้ำมันจะค่อยๆเข้าเนาะแต่ว่าผมยังทำได้ไม่ถึงนะมันก็ยากอยู่ นะครับที่จะทำให้ถึงไปขั้นนั้นนะ ค่อยๆเลี้ยว ปึ๊บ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  ไปเลยไปเลย ชนเลย ตูมเรียบร้อย ชนเข้าเต็มๆอันนี้ก็คือระบบเรือจมนะครับเรือจมเร็วมาก แล้วก็เรือลำแค่นี้เองนะ ไม่นะเรือ no ชนหินลอยน้ำได้แล้วก็จม <laughs> นะครับใช่ลืมให้ดูเลยมีระบบว่ายน้ำด้วยนะครับไอ้น้ำเนี่ยไม่ใช่น้ำแบบของ Roblox เนาะ จะเรียกว่ายังไงล่ะมันไม่ใช่น้ำที่เป็น terrain นะครับนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันตอนนี้เรือก็จมไปละนะ แล้วมันก็จะจมลงไปเรื่อยๆ จนไปนอนก้นในทะเลเลยนะครับนอนทรายในทะเลเลยนะ กด F4 ไปดูแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บ นะมันก็จะจมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะถึงพื้นดินตรงเนี้ยแล้วมันก็จะหยุดนะ โอเค เอาล่ะเดี๋ยวกดหยุดก่อนอย่างที่ผมบอกนะครับน้ำเนี่ยเป็น part นะเดี๋ยวมันจะเป็น water ข้างในมันก็จะมี part อยู่นะครับซึ่งมันแตกต่างจากน้ำที่เป็น terrain น้ำที่เป็น terrain เนี่ยเราสามารถว่ายได้ โดยที่เราไม่ต้องทำระบบอะไรขึ้นมาเองเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นน้ำเดิมๆของ Roblox เนาะ ลงไปเล่นดูนะครับซึ่งมันเป็นน้ำที่เราจะลงไปว่ายได้นะครับเราจะไปว่ายน้ำได้นะ เนี่ยปึ๊บนะครับมันก็จะมีระบบมาให้ละนะ แต่ว่าน้ำของผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะมันเป็น part ผมเลยต้องเขียนระบบขึ้นมาเองนะครับให้มันว่ายน้ำได้นะแล้วก็เวลาเราเอามุมกล้องมุดลงไปดูใต้น้ำเนี่ยมันก็จะมีการแบบว่าเรียกว่าไงอ่ะการมองเห็นมันสั้นลงอ่ะเนาะเหมือนเรามุดน้ำจริงๆอะแหละนะครับแบบว่าน้ำมันขุ่นอะไรมันก็จะมองเห็นสั้นลงนั่นเองนะ ปึ๊บปึ๊บซึ่งต่างจากระบบนี้อันนี้ไม่มีนะครับนะของ Roblox เดิมๆไม่มีนะ ซึ่งผมทำมาละทำอันนี้อันใหม่ ซึ่งดีมากนะครับสามารถว่ายน้ำได้ กระโดดกระโดดก็เหมือนน้ำเลยนะเหมือนน้ำอันนี้เลย นะครับพยายามทำให้เหมือนกันเป๊ะๆแต่ว่าความสมจริงมันก็ยังหายไปนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีคลื่นไม่ได้มีอะไรเนาะมันก็จะเป็นน้ำเป็นแผ่นเรียบๆแบบเนี้ยนะซึ่งผมมีเหตุผลที่ผมต้องทำให้มันแผ่นเรียบๆนะครับอย่างแรกเลยคือถ้าเกิดผมจะใช้น้ำ terrain ตัวนี้เลยอะเกมมันจะ lag มากนะครับคือแบบว่ามันจะเป็น terrain อะเนาะ อย่างที่รู้ๆกันคือผมก็พูดอยู่บ่อยๆแหละถ้าผมจะทำเกมเนี่ยผมก็ต้องทำเกมให้มันเล่นได้ดีนะครับนะต้องเล่นได้ลื่นได้อะไรด้วยเนาะแต่เพราะว่าเป็นน้ำที่มันเป็น terrain อย่างเงี้ยเห็นไหมเห็น triangle เขามันไหม มันมีเยอะมากนะครับ นะแล้วพอเงี้ยถ้าเกิดผมต้องทำทะเลที่มันกว้างมากๆเลยเนี่ย มันจะไม่ดีนะครับเกมจะแหลกเอาเนาะอย่างที่ผมบอกหลายรอบแหละพูดอยู่ตลอดแหละว่าต้องทำให้เกมลื่นที่สุดเพราะงั้นน้ำมันเลยไม่ได้เป็น terrain ไม่ได้สมจริงไม่ได้มีคลื่นอะไรนะครับมันก็จะเป็นแผ่นเรียบๆนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรซึ่งมันก็โอเคแล้วล่ะสำหรับผมมันก็โอเคละแค่อาจจะต้องทำระบบน้ำขึ้นน้ำลงอะไรอย่างนี้หน่อยเนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังทำเรือลำอื่นอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนี่เรือประมงนะครับเรือประมงไทยเลยนะพยายามทำอยู่รอดูรอดูรอดูนะครับ เป็นอีกเรือลำหนึ่งที่พยายามเขียนออกมานะครับพยายามเขียนสร้างออกมาให้ได้นะครับ เข้าสู่วงการใหม่ละเราทำรถไฟกันมานานนะครับผมทำรถไฟมา3 ปีแล้วมั้ง นะ3 จะ 4 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้เลยอยากทำอย่างอื่นบ้างละนะเช่นเรืออย่างเงี้ย ได้ทำอะไรใหม่ๆได้เรียนรู้โค้ดใหม่ๆเลยนะครับนะแต่ก็อย่างที่บอกอันนี้มันยังเป็น free model อยู่เป็นระบบ free model ที่ผมเอามาแปลงเพิ่มนะซึ่งเดี๋ยวอนาคตผมก็คงจะแปลงระบบนี้แล้วก็อาจจะเขียนขึ้นมาใหม่นะน่าจะเขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมดแหละจะให้ใช้ของเดิมเลยมันก็เป็น free model เนาะก็เดี๋ยวมันจะโจทย์ขานว่าโอ้พี่ใช้ free model ไม่เท่เลย <laughs> อะไรอย่างงี้นะครับ นะ ก็เหมือนกับรถไฟแหละถึงจุดหนึ่งผมก็ทำระบบของผมเองซึ่งก็มันก็มีส่วนอยู่มันจะมีบางสคริปต์ที่ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับแต่ในเมื่อมันก็เป็น free model เนาะแล้วก็เอามาดัดมาแปลงได้นะครับ ตู้มชน ไม่จมเดี๋ยวก็ต้องทำให้มัน sensitive กว่านี้แหละ นะแล้วแต่ลำเนาะบางลำก็อาจจะแข็งหน่อยก็ทำให้มันจมยากหน่อย ซึ่งเรือลำนี้จริงๆแล้วมันน่าจะแข็งมากนะครับ นะเป็นเรือท้องแบนนะ โอเคความเร็ว26 น็อตนะครับ โอเคก็วันนี้มีประมาณนี้ละกันพามารีวิวกันสั้นๆให้ได้ดูเกมใหม่ที่ผมจะทำนะครับนะ มีระบบหลายอย่างเลยนะแล้วเดี๋ยวจะมีเกาะด้วยเกาะเนี่ยก็จะอิงจากในชีวิตจริงเลยนะครับอาจจะเอาเกาะสมุยมาเกาะภูเก็ตมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคงไม่ได้ทำให้มันใหญ่เท่าขนาดของจริงหรอกนะครับ <laughs> อาจจะทำให้มันย่อๆลงหน่อยเนาะย่อๆลงหน่อยนะครับ จะให้มันใหญ่เท่าของจริงมาเลยมันก็เหนื่อย นะครับนะ แล้วก็คงไม่ได้ใช้ terrain ด้วยใช้ part นี่แหละต่อเป็นเกาะตูม <laughs> Oh no เรือจม ไม่ <laughs> นะครับ ก็เป็นหนึ่งในระบบชูโรงของผมเลย นะ ระบบเรือจมนะ ไปแล้ว นะ ก็ประมาณนี้นะครับ พามารีวิวกันสั้นๆนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกัน เดี๋ยวคงมีมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ นะให้มันมีอะไรทำเนาะ <laughs> เพราะตอนนี้มันไม่ค่อยมีอะไรทำนะครับ โอ้ no เรือ โอเค ไปละสำหรับวันนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าอย่างที่บอกนะครับ รอติดตามโปรเจกต์นี้กันได้เลย เป็นอีกโปรเจกต์ใหญ่ที่ผมกะจะทำนะครับ ให้มันแบบว่ายิ่งใหญ่ไปเลยนะ ต่างจากรถไฟละ เพราะว่าสมัยรถไฟเนี่ย ผมยังไม่ค่อยเก่งโค้ด ยังไม่ค่อยได้เรียนรู้มากนัก ตอนนี้ก็ถือว่าเก่งพอตัวแล้วนะ เก่งพอตัว <laughs> โอเค เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม